OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันสิบแปด ก็ยังเป็นอยู่ในช่วงของสัปดาห์แห่งวันเด็กนะครับ วันนี้พี่เคกับน้องทรายอ่ะน้องทรายทักทายหน่อย อืม วันนี้พี่เคกับน้องทรายก็มาอยู่กันที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตนะครับ ซึ่งก็พี่ไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับ มากับชมรมของ HONDA CRV G5 นะครับ Thailand นะครับ ก็เป็นชมรมของผู้ใช้รถ HONDA นะครับ CRV ก็เรามากันหลายคันเลยนะครับ มากันน่าจะสิบกว่าคันนะครับ ตอนนี้ก็มาที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตเราจะมาเลี้ยงอาหารกลางวัน อาหารกลางวันหรือว่าอาหารเช้าไม่แน่ใจนะ ก็จะมาเลี้ยงอาหารเด็กๆกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าซึ่งคันนี้ก็จะเป็นรถของพี่เคเองนะครับ นี่สีขาวนะครับ CRV ข้างหน้านั้นก็จะเป็นของเพื่อนสมาชิกนะครับ แต่ละคันนะครับ ตอนนี้ก็มากันประมาณสัก เจ็ดแปด คันนะครับ ก็เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของต่างๆนะครับ ที่สมาชิกเขานำมาบริจาคให้กับเด็กๆนะครับ ส่วนของพี่นี่ก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ เดี๋ยวบริจาคเงินแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ยังไม่มีเวลาไปเดินช้อปปิ้งนะครับ นี่ของต่างๆนะครับ ทราย บริจาคให้น้องๆไหม <laughs> อ่ะตอนนี้น้องๆก็เริ่มทยอยเดินกันเข้ามาแล้วนะครับ
ที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตนี้ก็จะมีน้องๆตั้งแต่แบบเบาะเลยนะครับจนถึงเด็กโตและน้องๆก็ต้องอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากต้องกินพร้อมกันนอนพร้อมกันก็ไม่ได้อยู่สบายเหมือนกับพวกเราเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่กันอย่างสบายทั้งหลายก็ดูน้องๆไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
ตอนนี้ก็น้องๆก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้
เดี๋ยวก็รอดูว่ามี
ส่งรูปไปให้เพื่อนๆในคลับดูนะครับ
รายการอะไรต่อไปนะครับ
meeting ครั้งหน้าจะได้มีคนมากันเยอะๆมาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้ก็เลี้ยงอาหารน้องๆเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกมาถ่ายรูปกับทีมงาน CRV Club Thailand นะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ มือหน่อยครับมือหน่อยครับ เอ้ขอบคุณครับ
ก็หลังจากที่ไปเลี้ยงอาหารน้องๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเลี้ยงอาหารกันเองบ้างแล้วนะครับ ก็หาอาหารอร่อยๆทานกันนะครับ ก็สมาชิกของเราก็ รับประทานอาหารกันนะครับทางนี้ ครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่กับพี่ไพบูลย์นะครับ ซึ่งเป็นแอดมินของกลุ่ม CRV G5 Thailand นะครับ ก็อยากให้พี่พูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้หน่อยครับ
ได้ครับ วันนี้ก็กิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นงานทำบุญนะครับที่เราที่เราในกลุ่ม
ครับ
CRV เนี่ยแอดมินก็มองว่าเงินที่มาจากการจำหน่ายเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อสวยๆตัวนี้
ครับผม ครับ
ก็น่าจะเอาไปทำบุญนะครับ
ครับ
แบ่งไปทำบุญรายได้ที่เหลือจากการจ่ายค่าเสื้อไปแล้วก็ไปทำบุญ
ครับ ครับ
นะครับ ก็มาทำบุญที่บ้านเด็ก
ครับ
วันนี้บ้านเด็กอ่อนรังสิต
ครับ
นะครับ ก็มีเงินเหลือประมาณสัก สามหมื่นกว่าบาทก็ก็ซื้อของไปประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับ
แล้วก็แล้วก็บริจาคไปประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับ
แล้วก็เอาสมทบในเรื่องของส่วนของสติ๊กเกอร์ที่จำหน่ายไปแล้วบางส่วนเนี่ย
ครับ
ไปอีกหมื่นหนึ่งก็วันนี้ก็วันทำบุญก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทครับ
ครับ ให้น้องๆไป
ครับผม
ไปเลี้ยงอาหารกัน สองหมื่น
ใช่เลี้ยงอาหารด้วยแล้วก็
กว่าบาทเลยมีประโยชน์นะครับ
แล้วก็ทางทางศูนย์จะไปซื้ออะไรก็
ครับ
ก็ตามนั้นนะครับ
ก็ถือว่าช่วยเหลือน้องๆน่ารักมากเด็กๆเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่เลยครับ
ก็รู้สึกว่า
ครับผม
อิ่มบุญนะ
อิ่มบุญอิ่มบุญครับ ก็
แล้วก็
โครงการพวกเนี้ย จะดีสำหรับสมาชิกทุกคนเพราะสมาชิกได้ทำภาพโดยภาพรวม
ครับผม
นะครับ หลาย ๆ คนก็ช่วยช่วยกัน
ครับแล้วก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ดี
ครับผม
แล้วก็อนาคตก็มีอีกเรื่อยๆเนาะ
ดี ก็มีเรื่อยๆครับ หวังว่านะครับ
ครับ
ก็ดูเรื่องสมาชิกถ้าสมาชิกความร่วมมือเยอะๆ
ครับ ครับ
ก็คงมีเรื่อยๆนะครับครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่ไพบูลย์นะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ดีๆ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันทางโอเคยูไลค์อีกนะครับ
ยินดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะกับพี่ไพบูลย์นะครับ
ครับครับผมครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ